ข่าวดีแชร์ได้
พี่วินจิตอาสา สิ่งเล็กๆที่มีค่ายิ่งใหญ่กับพี่วินมอเตอร์ไซค์พาน้องหมาข้ามถนน ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ น้ำใจเล็กๆที่มีค่าของพี่วินมอเตอร์ไซค์ที่ช่วยเหลือน้องหมา เป็นผู้ส่งสัญญาณมือให้รถบนถนนระมัดระวัง แล้วก็ช่วยกันพาน้องหมาข้ามถนนอย่างปลอดภัย เป็นน้ำใจเล็กๆจากเพื่อนมนุษย์ แต่เป็นสิ่งที่มีค่าสำคัญสำหรับอีกหนึ่งชีวิต